สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมี เรียนเกี่ยวกับเรื่องของตัวที่เป็นลักษณะของความสัมพันธ์ระหว่างการแจกแจงนะคะ และค่าการกระจายของข้อมูลที่ข้อมูลมีลักษณะการกระจายแบบต่างๆเนาะอย่างเงี้ยที่หนูเห็นนี่แหละค่ะตามนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะจะเป็นในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของการวัดการกระจายข้อมูลในลักษณะของ อาจจะรู้จักในเรื่องของพิสัยระหว่างควอไทล์แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและความแปรปรวนเนาะรวมมารู้จักตอนนี้ ต่อจากคลิปคราวที่แล้วค่ะ คลิปคราวที่แล้วของเรามันจะเป็นในเรื่องของจำได้ไหมเอ่ย เป็นลักษณะของแผนภาพกล่องนะคะ ลักษณะของแผนภาพกล่องตามนี้นะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะเอาแผนภาพกล่องวันนี้ค่ะ ไปดูในลักษณะของกราฟด้วยว่ากราฟของเราที่ได้กำลังจะเรียนวันนี้มันเป็นยังไงหน้าตาของมันนะคะ เรามาดูลักษณะของข้อมูลก่อนค่ะ ถ้าสมมติว่ามีข้อมูลชุดหนึ่ง หนูหาข้อมูลมาชุดหนึ่ง หนูหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาเรียบร้อยแล้ว หาค่ามัธยฐาน หาค่าฐานนิยมเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นะ หาค่าเฉลี่ยนะคะ หาค่ามัธยฐาน แล้วก็หาค่าฐานนิยมแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะ พอหาเสร็จปุ๊บค่ะ เราต้องมาดูว่าลักษณะของข้อมูลเป็นยังไง ถ้าสมมติว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยมีค่าเท่ากับค่ามัธยฐาน และมีค่าเท่ากับฐานนิยม อย่างเช่น ค่าเฉลี่ยเป็น 50 มัธยฐานออกมาก็ 50 ฐานนิยมนะคะ ออกมาก็ 50 แบบนี้คือ 50 เท่ากันหมด ดังนั้นถ้า 50 เท่ากันหมดค่ะ ลักษณะกราฟจะสวยงามมากนะคะ มันจะเป็นโค้งแบบที่เวลาเอาเส้นตรงกลางเนี้ยค่ะ มันคือค่าเฉลี่ยเท่ากับมัธยฐานเท่ากับฐานนิยมแบบนี้นะคะ สองข้างมันจะ balance กันนะ มันจะมีความเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นในลักษณะแบบนี้ออกมาค่ะ ข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลในลักษณะของการกระจายแบบสมมาตรนะคะ มีการกระจายแบบสมมาตร สมมาตรแปลว่าเท่ากันนะ สมมาตรแปลว่าเท่ากัน ถ้าสมมติค่ะ ลักษณะของกราฟมีเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บค่ะ ข้อมูลมากองอยู่ฝั่งนี้ถูกต้องไหม จากกราฟ มันความจริงแล้วมันเริ่มมาจากนี้ กราฟสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ๆค่ะ ลักษณะของข้อมูลมากองอยู่ฝั่งนี้ค่ะ มาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือของเรานะ แบบนี้นะคะ ลักษณะของข้อมูลคือฐานนิยมคือน้อยสุด รองลงมาก็จะเป็นมัธยฐาน แล้วเราก็จะตามด้วยค่าเฉลี่ย เห็นไหมคะ ได้แบบนี้นะ ได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าข้อมูลมากองอยู่ทางด้านซ้ายแบบนี้สูงๆแบบนี้ เราจะเรียกว่ามีลักษณะการกระจายข้อมูลนะคะ มีการกระจายแบบเบ้ขวา นะ แต่ถ้าสมมุติว่ามากองกันอยู่ในขวามือ กองมาในทางขวามือนะคะ โดยที่มีค่าเฉลี่ยน้อยสุด ตามด้วยค่ามัธยฐาน และตามด้วยค่าฐานนิยมมากสุด เราจะเรียกว่ามันกองอยู่ทางซ้าย ทางขวามือใช่ไหม เราจะเรียกว่าเบ้ซ้าย สลับกันใช่ไหม กองทางขวามือเรียกเบ้ซ้าย กองทางซ้ายมือเรียกเบ้ขวา โอ๊ยสับสน ทำยังไงให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ หนูก็คิดซะว่าอย่างนี้ค่ะ ลักษณะกราฟเป็นกราฟอย่างนี้สวยๆ เป็นกราฟแบบนี้สวยสวยตรงไหนเนี่ย ลักษณะกราฟค่ะมีโค้งเท่ากัน หนูดูนะ มันไปกองทางด้านซ้ายเพราะอะไรคะ เพราะเราดันจากฝั่งนี้ไปใช่ไหม เอาละยกมือขวาขึ้นมาค่ะ ยกมือขวาขึ้นมา เอามือขวาตบมันเข้าไปค่ะ ตบมันเข้าไปเลย พอตบมันเกิดอะไรขึ้นคะ จากกราฟสวยๆงามๆ โดนตบไปปุ๊บ มันก็เบ้ออกมาเป็นอย่างนี้ถูกไหมคะ ดังนั้นกราฟก็เลยดัน เนี่ยค่ะ เอียงมาฝั่งนี้ ข้อมูลมันไปกองกันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง โดยการที่เราเอามือขวาตบ ดังนั้นเอามือขวาตบ เราจึงเรียกว่าเบ้ขวา ในทางกลับกันค่ะ เอามือซ้ายตบมาฝั่งนี้ค่ะ เอามือซ้ายตบข้อมูลมาอย่างนี้นะ ตบเข้ามาข้อมูลมากองทางขวา เอามือซ้ายตบก็เลยเรียกว่าเบ้ซ้าย โอเคนะ ฐานนิยมน้อยสุด ฐานนิยมน้อยสุดนะคะ มัธยฐานต้องอยู่ตรงกลางนะ ถ้าฐานนิยมน้อยกว่าน้อยสุดก็คือเรียกว่าเบ้ขวา แต่ถ้าฐานนิยมมากสุด ฐานนิยมมากสุด อย่าลืมนะคะ ข้อแม้คือมัธยฐานต้องอยู่ตรงกลางนะ เราจะเรียกว่าเบ้ซ้าย โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ มาดูนะ ครูมีข้อมูลมาให้ค่ะ อยู่ทั้งหมด 4 ตัว เรามาลองดูกันสิคะว่าลักษณะของข้อมูลของเรานี้นะคะ เป็นลักษณะเบ้แบบไหนนะ เป็นลักษณะกราฟเนี่ยเป็นการกระจายแบบใด ตัวแรกค่ะ 30 30 30 x bar คือค่าเฉลี่ยนะ MED มัธยฐาน แล้วก็โหมดนะคะ ฐานนิยม ปรากฏ 30 เหมือนกันหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะของกราฟของเราเป็นแบบสมมาตรนะคะ เพราะว่ามันเท่ากันทุกตัวนะ เรียกว่าสมมาตรนะคะ ต่อไป ข้อที่ 2 ค่ะ 30 ค่าเฉลี่ยคือ 30 มัธยฐานคือ 24 ฐานนิยมคือ 12 หาน้อยสุดก่อน ฐานนิยมน้อยสุด ใช่ไหมคะ ฐานนิยม ฐานนิยม ถ้าฐานนิยมน้อยนะคะ ตามด้วยมัธยฐาน มัธยฐานนะ แล้วตามด้วยค่าเฉลี่ย แบบนี้ ฐานนิยมน้อย เราจะเรียกว่าเบ้ซ้าย เอ้ย โทษ เบ้ขวา จำได้ไหมคะ แต่ถ้าฐานนิยมมาก ฐานนิยมอยู่ฝั่งนี้มาก โดยมีมัธยฐานอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วสุดท้ายตรงนี้ต่ำสุดของเราคือค่าเฉลี่ย เราจะเรียกว่าเบ้ซ้าย โอเค เรียกว่าเบ้ซ้าย แบบนี้นะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บค่ะ อันนี้ฐานนิยมอันดับ1 รองลงมาคือมัธยฐาน แล้วก็ตามด้วยค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นนี่ นี่ นี่ จำได้ไหม ดังนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นเบ้ขวา โอเค ได้เบ้ขวา ต่อไปคิดว่าเป็นอะไรดีคะ อันไหนน้อยสุด น้อยสุดคือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยน้อยสุดนะ ตามด้วยมัธยฐาน แล้วก็ตามด้วยฐานนิยม ค่าเฉลี่ยมัธยฐานฐานนิยม นึกว่าเบ้ซ้าย ครูนึกว่าหนูจะตอบว่าอะไรรู้ไหม อ๋อ เป็นเบ้ซ้าย เพราะว่าตรงนี้เป็นสมมาตร ตรงนี้เป็นเบ้ขวา ดังนั้นที่เหลือก็เป็นเบ้ซ้ายค่ะ แบบนี้หรือเปล่า อ่ะ ไปดูข้อที่4ค่ะ ข้อที่4 ต่ำสุดของเราค่ะ มันคือมัธยฐาน เอาละสิ โหมดต่อไปฐานนิยมอันดับ2 แล้วตามด้วยอะไรคะ ค่าเฉลี่ย เฮ้ย มัธยฐานของเรามันอยู่ตัวแรก เฮ้ย เป็นไปไม่ได้นะ มัธยฐานของเราต้องอยู่ตรงกลางสิ เพราะฉะนั้นค่ะ ข้อนี้ไม่มีการกระจายของข้อมูลค่ะ การกระจายของข้อมูลมันไม่ได้เป็นรูปเป็นไม่ได้เป็นรูปแบบอะค่ะ ลักษณะของการกระจายคือไม่ใช่สมมาตร ไม่ใช่เบ้ซ้ายและเบ้ขวาเลยนะคะ เป็นการกระจายแบบไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่คือลักษณะของข้อมูลเป็นแบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้ไปลองดูสักข้อหนึ่งสิ เราจะเริ่ม มาลองดูนะคะ เขาบอกงี้ค่ะว่า ตัวนี้เป็นระยะเวลา เราให้เป็นนาทีนะคะ ในการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนของนักเรียน 6 คน เป็นดังนี้ นายเป็นแบบนี้ออกมา ให้เราหาค่าเฉลี่ย หาค่ามัธยฐาน แล้วก็หาค่าฐานนิยม โอเค หาค่าเฉลี่ย หาค่ามัธยฐาน หาค่าฐานนิยมของเรา เริ่มเลยนะคะ ค่าเฉลี่ยค่ะ คืออะไรคะ ก่อนอื่น ข้อมูลนี้ต้องเรียงก่อน เรียงเพื่ออะไร เรียงเพื่อฐานมัธยฐานนี่แหละค่ะ เรียงเพื่อมัธยฐาน โอเคนะ เรียงเพื่อมัธยฐานของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงได้ว่าค่าเฉลี่ยเกิดจาก เรียงเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะ เรียงนะคะ เรียงจากน้อยไปมากนะ เรียงจากน้อยไปมาก ค่าเฉลี่ยของเราค่ะ x bar x bar ของเราเกิดจากเอาค่าเฉลี่ยทุกตัว เอ้ยโทษ เอาข้อมูลทุกตัวจับบวกกันค่ะ หนูเอาข้อมูลทุกตัวบวกกัน ปึ๊บปึ๊บ บวกไปเลยนะ ทำตามได้นะคะ หนูมีเครื่องคิดเลขกับมือเนาะ หนูก็กดเครื่องคิดเลขได้นะคะ มีคนทั้งหมดอยู่ 6 คน ดังนั้นเราก็หาร 6 โอเคนะคะ 12 ค่ะ บวก 25 บวก โทษ 12 บวก 15 บวก 25 นะคะ บวก 32 บวก 45 แล้วก็บวก 90 มีค่าเป็น 219 ถ้าได้ไม่ตรงกับครู หนูบอกครูนิดนึงนะคะ เผื่อครูมีการผิดพลาดขึ้นมานะ และหนูก็เอาไปหารด้วย 6 ค่ะ หาร 6 ออกมาคำตอบอยู่ที่ 36.5 หมายความว่าระยะเวลาในการเดินทางของนักเรียนของเราอะค่ะ อยู่ที่ 36 นาทีครึ่ง <laughs> ถูกว่า จุดห้าก็ครึ่งเนาะ ต่อไปมัธยฐานคือค่าที่อยู่ตรงกลาง ดังนั้นข้อมูลเมื่อกี้มี 6 ตัว เราเอาข้อมูล 6 ตัวตัวนี้นะคะ มาเขียนอีกรอบหนึ่งนะ 6 ตัววิธีการทำค่ะ หนูก็หาตัวที่อยู่ตรงกลาง ตัดหัวตัดท้าย ตัดหัวตัดท้าย ถ้าตัดอีกเกิดอะไรขึ้น ไม่เหลืออะไรเลย ดังนั้นห้ามตัดนะคะ มันก็จะได้ 2 ตัวตรงกลางนี้ มันได้ 2 ตัวตรงกลางนี้ออกมา ดังนั้นค่ะ เราก็เอาอะไรคะ มัธยฐานจึงเกิดจาก 2 ตัวที่อยู่ตรงกลางค่ะ เอาจับมาบวกกันแล้วหาร 2 ซะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 25 นะคะ บวก 32 25 บวก 32 แล้วก็หาร 2 ค่ะ มันก็เลยกลายเป็น 57 หาร 2 57 หาร 2 คือครึ่งหนึ่งของ 57 คำตอบอยู่ที่ 28.5 ทำได้ไหมคะ ทำได้นะ ตัดหัวตัดท้าย ตัดหัวตัดท้าย หาตัวที่อยู่ตรงกลางจับ 2 ตัวบวกกันหาร 2 นะคะ ต่อไปฐานนิยม ฐานนิยมแปลว่าตัวที่ซ้ำมากที่สุด ถูกไหมคะ หนูดูข้อมูลซิ ดูตรงไหน ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ ข้อมูลเป็นไงคะ มีตัวไหนซ้ำกันไหม ไม่มีเลย ดังนั้นค่ะ ฐานนิยมจึงได้ว่าไม่มีจ้า ไม่มีฐานนิยม โอเคนะ ไม่มีฐานนิยมนั่นเองนะคะ ทีนี้ข้อมูลลักษณะการกระจาย อันนี้ครูเพิ่มขึ้นมานะคะ ครูเพิ่มข้อมูลขึ้นมา ในเมื่อข้อมูลนี้มันไม่มีเรียงที่เหมือนกันเลยแม้แต่ตัวเดียว ดังนั้นการกระจายฐานนิยมก็ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ข้อมูลลักษณะการกระจายก็คือไม่มีนั่นเอง ไม่มีลักษณะของการกระจายให้เราเห็นนะคะ ตามนี้นะ ต่อไป ทีนี้ มันเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งอะค่ะ เขาเรียกว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก่อนนะ วันนี้อย่างที่บอกเราจะมาลองดูตรงนี้ก็ได้นะคะ คราวนี้เมื่อกี้เราจะต้องดูส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใช่ไหมแต่ก่อนจะดูส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครูอยากให้หนูรู้จักคำว่าพิสัยก่อน พิสัยหรือคำว่า range นะคะ ก็คือ เอาค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุดมาลบกัน ยกตัวอย่างเช่นคืออย่างนี้ค่ะ สมมุติ 5 8 9 12 15 อย่างนี้นะ ถ้าครูต้องการหาพิสัยระหว่างข้อมูลชุดนี้ ครูต้องการหาพิสัยของข้อมูลชุดนี้ก็คือเอาค่าสูงสุดค่ะ กับค่าต่ำสุดมาลบกัน เพราะฉะนั้นจึงได้กลายเป็น 15 ลบ 5 15 ลบ 5 ก็เลยตอบ 10 เพราะฉะนั้นข้อนี้พิสัยตอบ 10 แค่นี้เองค่ะ นี่เขาเรียกว่าพิสัย ทันไหมคะ พิสัยนะ แค่เอาข้อมูลสูงสุดกับต่ำสุดมาลบกันนะคะ เรียกว่าพิสัยนะ ส่วนพิสัยระหว่างควอไทล์ค่ะ พิสัยระหว่างควอไทล์คือเอาควอไทล์ เมื่อกี้พิสัยคือเอาสูงสุดลบต่ำสุดถูกปะ เพราะฉะนั้นควอไทล์ก็เหมือนกัน เอาควอไทล์สูงสุดลบควอไทล์ต่ำสุด ตอนนี้ควอไทล์ของเราที่หาเนี่ยจะเป็นควอไทล์1 ควอไทล์2 แล้วก็ควอไทล์3 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นควอไทล์ที่สูงที่สุดจะอยู่ที่ควอไทล์3 ควอไทล์ที่ต่ำที่สุดคืออยู่ที่ควอไทล์1 ดังนั้นหนูก็ไปหาข้อมูลมาแล้วก็เอามาลบกันนั่นเอง ทันไหมเอ่ย เอาละ สมมุติค่ะ สมมุติครูเพิ่มข้อมูลเพิ่มเข้าไปเป็น 3 เป็น 18 แบบนี้ สมมุตินะ ดูจากข้อมูลตรงนี้นะคะ ดูจากข้อมูลตรงนี้นะ พิสัยของควอไทล์ เอาไปหาข้างนอกดีกว่า เราจะได้รู้เรื่องเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตรงไหนดี ตรงนี้ของเก่าตรงนี้ละกันนะ มาดูที่พิสัยของควอไทล์ค่ะ สมมุติค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ครูมีข้อมูลก็คือ 3 5 8 12 นะคะ 15 1 2 3 4 5อ่ะ18 21โอเคได้แบบนี้จงหา พิสัยของควอไทล์อ่ะจงหาพิสัย และพิสัยของควอไทล์อย่างนี้ก็ได้นะเอาละเรามาลองดูว่าแล้วถ้าเราจะหายังไงได้บ้างอ่ะโอเค เดี๋ยวมีรอเรือการันเดี๋ยวไม่มีรอเรือการันเนาะครูลาครูเขียนก็งงๆนิดนึงอ่ะเริ่มต้นค่ะครูต้องการหาพิสัย พิสัยเกิดจากค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดนะคะ max ลบ min นะดังนั้นสูงสุดของเราค่ะก็จะอยู่ที่21ต่ำสุดของเราคืออยู่ที่3ดังนั้นก็เอา21กับ3มาลบกันทันไหมคะเหลือ18ดังนั้นพิสัยข้อนี้ตอบ18แต่ถ้าเป็นพิสัยของควอไทล์พิสัยของควอไทล์นะคะพิสัยควอไทล์เราอาจจะใช้ตัวอักษรย่อนะตัวนี้ก็ได้นะคะ IQR นะพิสัยของควอไทล์เอ๊ะภาษาอังกฤษมันอ่านว่าอะไร <laughs> เดี๋ยวมันอ่านว่าอย่างนี้อ่ะ inter อะไรเนี่ย interquartile range นะคะ interquartile range ตัวนี้นะได้แบบนี้ออกมานะคะหลังจากนั้นค่ะเรามาลองหาดูพิสัยของควอไทล์คือเอาควอไทล์ที่3ลบควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่3ลบควอไทล์ที่1ค่ะเพราะฉะนั้นหนูก็หาควอไทล์ที่3ควอไทล์ที่3ก็จะได้กลายเป็นตำแหน่งของควอไทล์3เท่ากับ3คูณจำนวนข้อมูลมีทั้งหมดกี่ตัว7ตัวเนาะ7บวก1นะคะหาร4กลายเป็น8 8บวก8คูณ3เป็น24หาร4เหลือ6เพราะฉะนั้นตอบตำแหน่งที่6เพราะฉะนั้นควอไทล์3ตอบตำแหน่งที่6นั่นก็คือ18นั่นเองทันไหมเอ่ย ทันนะอันนี้เราทำบ่อยแล้วนะคะต่อไปหาควอไทล์1ควอไทล์1อยู่ตำแหน่งของควอไทล์1เท่ากับ1คูณ7บวก1แล้วหารด้วย4 7บวก1ได้8 8คูณ1ได้8 8หาร4เหลือ2ดังนั้นเราจึงได้ว่าควอไทล์ที่1ค่ะอยู่ในตำแหน่งที่2นั่นก็คือ5ทันไหมคะโอเคนะเพราะฉะนั้นค่ะพิสัยของควอไทล์หรือ IQR ของเรามันก็เกิดจากควอไทล์3ลบควอไทล์1ควอไทล์3ลบควอไทล์1ก็จะได้กลายเป็น18ลบ5ค่ะเราก็จะได้ออกมาเป็นเหลือ13จบเสร็จแล้วนี่เขาเรียกว่าพิสัยของควอไทล์นั่นเอง ถ้าสมมุติว่ามันเจอข้อมูลลักษณะแบบนี้อะค่ะ หนูสามารถหารอย่างนี้ก็ได้นะพอดีมันมี7ตัวใช่ป่ะ7ตัวเนี่ยมันหารออกมาแล้วมันเนี่ยดูง่ายๆนะเอาตรงนี้นะ7บวก1มันได้8ถ้าเอา4ไปหารแล้วมันจะลงตัวพูดง่ายๆคือถ้าทำในวงเล็บอะแล้วหาร4ลงตัวหนูสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ ถ้ามีอยู่ทั้งหมด 7 ตัว หนูหาแค่ตัวตรงกลาง ตัวตรงกลางคือตัวนี้ ตรงนี้คือ quartile 2เหมือนคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วนะ ควอไทล์2ถ้ามาฝั่งนี้ค่ะมีอยู่ 3 ตัว อ้าวละตัวตรงกลางค่ะ เรียกว่า ควอไทล์1มาฝั่งนี้ค่ะ 3 ตัว ตัวตรงกลางค่ะ เรียกว่า ควอไทล์3นั่นเอง ดังนั้นหนูก็เอา 18 ลบ 5 ได้เลย อย่างนี้ก็ได้ โอเคไหม ไม่จำเป็นต้องมานั่งหาแบบนี้ก็ได้นะคะ พอได้นะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บค่ะ มาเราไปดูในเรื่องของตัวส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกันดีกว่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานงั้นครูขอพูดถึง variance ความแปรปรวนไปเลยนะคะ variance ของเราไปเลยนะ standard deviation ของเราค่ะ เกิดจากอะไร เกิดจากนี้ค่ะ sigma วงเล็บ x ลบ i โทษ xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลัง2หาร n ลบ1อันนี้กรณีที่เป็นลักษณะกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น สุ่มนักเรียนมา 10 คนเห็นนะ สุ่มนักเรียนคำว่าสุ่มเริ่มแล้วสุ่มแสดงว่าไปเลือกมา ความจริงนักเรียนต้องมีมากกว่า 10 คนแน่ๆเลย ดังนั้นถ้าสมมติว่ามันเป็นข้อมูลมาจากลักษณะของกลุ่มตัวอย่างนะคะ เราจะใช้เป็น n ลบ1นะ แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นในลักษณะของ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ เป็นนี้ เป็นประชากร คือเอาข้อมูลทั้งหมดมาใช้ เราจะเรียกมันว่าอะไรคะ ก็คือหารด้วย n เฉยๆ คำว่าประชากรมาใช้คือใช้ทั้งหมดอะ มีข้อมูลเท่าไหร่ใช้หมดนะ แบบนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่า หารด้วย n นะ ใช้ตัวหาร ใช้ตัวข้างบนเหมือนกันก็คือ sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลัง2หารด้วย n อันนี้ก็จะกลายเป็นถ้ากลุ่มตัวอย่างก็คือ n ลบ1หนูไปลองดูความแปรปรวนสิคะ ดูหน้าตามันสิ หน้าตานะ หน้าตา เอ๊ะ เหมือนใช้อันนี้ผิดหรือเปล่านะ อ๋อ ถ้าเป็นกลุ่มตัวอย่างอะค่ะ บางทีตัวอักษรของเขาอะ โทษ ถ้าเป็นกลุ่มประชากรอะค่ะ ตัว x bar ค่าเฉลี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นตัวมิวแทนนะ ใช้เป็นตัวมิว ใช้เป็นตัวมิวนะคะ ใช้เป็นตัวมิวนะ ส่วนตัว s นะคะ เราจะเรียกมันตัวนี้ค่ะ ไอตัวกึบๆ อย่างเงี้ย เรียกว่าตัวซิกมานะ ใช้เป็นแบบนี้นะคะ แต่มีความหมายเหมือนกันนะ ตัวซิกมากับตัว s ตัวนี้คือตัวเดียวกัน ตัวมิวกับตัว มิวกับตัว x bar คือตัวเดียวกันนะคะ ก็คือค่าเฉลี่ยเหมือนกันนั่นเอง เอาละ ดูส่วนเบี่ยงเบนเรียบร้อยแล้วนะ ดูความแปรปรวนค่ะ ปึ๊บ เกิดอะไรขึ้น หน้าตาเหมือนกันเลย ต่างกันแค่ square root มันหาย เห็นปะ square root มันหายเพราะอะไร การที่ทำให้ square root หายคือการยกกำลังสอง ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นตัวนี้เวลายกกำลังสองต้องยกกำลังสองสองข้าง นี่หน้าตาเป็น x กำลังสองเลย อันนี้เกิดการยกกำลังสองขึ้นปุ๊บ square root หายก็เลยได้ตัวข้างในของมันนั่นเอง นะได้ตัวข้างในออกมาเหมือนกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรล่ะเนี่ยหมายความว่าถ้าหนูหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้หนูก็เอาตัวส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะไปยกกำลังสองเราก็จะได้ค่าของความแปรปรวนออกมานั่นเอง นึกออกไหมคะนึกออกนะอย่างเช่นสมมุติค่ะถ้าสมมุติความแปรปรวนออกโทษส่วนเบี่ยงเบนออกมาได้รูท3รูท3เห็นป่ะถ้าเราไปยกกำลังสองมันเกิดอะไรขึ้นคะก็เหลือ3ตัวเดียวดังนั้นความแปรปรวนก็จะกลายเป็น3นั่นเองได้แบบนี้แล้วนะเอาละ เพื่อทำความเข้าใจของเรานะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าข้อมูลของเรานี้มีอะไรยังไงบ้างนะคะมาเริ่มต้นเขาให้หาอะไรบ้าง เขาบอกว่าจากข้อมูลที่ให้มาค่ะ12 11 13 8 11ให้หาค่าเฉลี่ยมัธยฐานฐานนิยมส่วนเบี่ยงเบนแล้วก็ความแปรปรวนค่าเฉลี่ยค่ะ ค่าเฉลี่ยจำเป็นไหมว่าต้องเรียงข้อมูล ไม่จำเป็นนะค่าเฉลี่ยไม่จำเป็นต้องเรียงข้อมูลนะคะหนูไม่จำเป็นต้องเรียงอ่ะเราเริ่มกันได้เลยเพราะฉะนั้นค่ะมาเริ่มกลายเป็น12นะคะบวก11บวก13บวก8บวก11แบบนี้นะข้อมูลมีทั้งหมด5ตัวใช่ไหมคะเราก็หาร5เพราะฉะนั้นบวกเลข12บวก11ค่ะแล้วก็บวก13แล้วก็บวก8แล้วก็บวก11อีก1รอบได้ออกมากลายเป็น55แล้วเอาไปหาร5ค่ะ ก็เท่ากับ11นั่นเองได้แล้วนะได้11นะคะต่อไปค่ะค่าของมัธยฐานให้หนูเรียงข้อมูลของค่ามัธยฐานใหม่โทษให้หนูเรียงข้อมูลใหม่เพื่อที่จะหาค่ามัธยฐานเพราะว่ามันยังไม่ได้เรียงนะเรียงใหม่จากน้อยไปมากค่ะตัดหัวตัดท้ายตัดหัวตัดท้ายเห็นปะเหลือตัวตรงกลางพอดีข้อมูลมี5ตัวตัวตรงกลางคือตัวที่3ดังนั้นตัวที่3ก็เลยตอบ11เพราะฉะนั้นข้อนี้มัธยฐานของเราเป็น11ค่ะมัธยฐานของเราเป็น11โอเค ต่อไปค่ะฐานนิยมฐานนิยมแปลว่าตัวที่ซ้ำกันมากที่สุดถูกต้องนะตัวที่ซ้ำกันมากที่สุดนั่นก็คือเท่าไหร่คะ11นั่นเองเห็นใช่ไหมเห็นนะนี่นะคะ11เนี่ย11หรือดูจากตรงมัธยฐานก็ได้ค่ะหนูจะเห็นได้ชัดเนี่ย11 2ตัวเพราะฉะนั้นมัธยฐานโทษฐานนิยมก็เลยกลายเป็น11นั่นเอง โอเคพอได้แล้วมาคราวนี้ค่ะอันนี้เรียนไปแล้วอันนี้คือเรื่องใหม่แล้วเราจะมาดูที่ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน มันใช้คำว่าจากข้อมูลถูกต้องไหมคะแสดงว่าข้อมูลของเราเราใช้หมดเราไม่ได้สุ่มตัวอย่างขึ้นมาดังนั้นข้อมูลของเราจึงเป็นประชากรนี่นะครูไปดึงข้อมูลลงมาแล้วนะคะ8 11 11 12 13นะดังนั้นค่ะเราจึงใช้เป็นแบบประชากรคือหารด้วยตัว n นะคะทีนี้ เพื่อแบบว่าไม่สับสนครูขอไม่ใช้มิวขอไม่ใช้ตัวซิกมาแล้วก็ขอไม่ใช้มิวนะคะขอเปลี่ยนเป็นตัว s กับ x bar นะเพื่อแบบเพราะเราเจอบ่อยๆแล้วใช้บ่อยๆอยู่แล้วเนาะเอาล่ะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้นะคะไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะ โอเค ต่อไปเราต้องหาอะไรบ้าง คำว่า sigma xi ลบ x bar กำลังสองคืออะไร คำว่า sigma xi ลบ x bar กำลังสองคือเอา xi อ่ะครูเขียนใหม่ดีกว่า sigma xi ลบ x bar กำลังสองคือ x i i ก็คือจำนวนข้อมูลตัวที่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะ อันนี้เริ่มแต่เรื่องค่าเฉลี่ยนะคะ xi i เป็น 1 ก็เอาไปลบกับ x bar แล้วยกกำลังสอง ซิกมาแปลว่าผลรวม ดังนั้นก็เอาไปบวกค่ะ บวก บวกนะ บวกกับ x 2ลบ x bar แล้วก็ยกกำลังสอง ข้อมูลมีกี่ตัวล่ะ ข้อมูลมี 5 ตัว ดังนั้นเราก็จะบวกไปเรื่อยๆจนถึง x 5ค่ะ x 3ลบ x bar ยกกำลังสอง บวก x 4ลบ x bar ยกกำลังสอง บวก x 5ลบ x bar ยกกำลังสอง ทันไหมคะ ตัวนี้เรียกว่าตัวซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสอง โอเคนะ i คือแทนที่จำนวนตัวที่นะ i 1ก็คือ x ตัวที่ 1 i 2คือตัวนี้ i 3ตัวนี้ i 4ตัวนี้ i 5ตัวนี้นะทีนี้ x bar เราหามายัง ขอย้อนกลับขึ้นไปดูนิดนึง เอาละ x bar คือค่าเฉลี่ยหามาเรียบร้อยแล้วค่ะ คือ 11 ดังนั้นหมายความว่าหนูสามารถแทนค่าได้เลยนะคะครูแทนค่าเลยนะ เพราะฉะนั้น x 1ของเราคือตัวแรกก็คือ 8 ลบ x bar คือ 11 ค่ะ แล้วยกกำลัง2บวก x 2ของเราก็เป็น 11 ลบ 11 ยกกำลัง2บวก x 3ก็คือ 11 ลบ 11 แล้วยกกำลัง2ต่อไปค่ะ บวก x 4คือ 12 ลบ 11 แล้วยกกำลัง2บวกตัวสุดท้ายค่ะ 13 ลบ 11 แล้วยกกำลัง2นั่นเอง โอเคนะ หนูไม่ต้องไปสนใจเครื่องหมายลบก็ได้นะคะ พอยกกำลังสองออกมามีค่าเป็นบวกอยู่แล้วนะ 11 ก็ 8 8 9 10 11 ก็เหลือ 3 ใช่ไหม 3กำลังสองก็ 9 บวก 0 บวก 0 ต่อไป 12 ลบ 11 ก็เหลือ 1 1กำลังสองก็ได้ 1 เนาะ 13 ลบ 11 ค่ะ เหลือ 2 2กำลังสองเป็น 4 โอเค หลังจากนั้นหนูก็จับบวกเลขกันนะคะ ได้ออกมาของเราก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค 9 บวก 1 ก็เป็น 10 ออกมาได้ 14 เพราะฉะนั้นหมายความว่าตัวซิกมา xi ลบ x bar กำลังสองของเราคือ 14 ค่ะ คือ 14 ค่ะ ดังนั้นเราจึงเอามาจากตัวนี้ตัวสูตรของเรานะคะ จาก x bar ตัวนี้ จากตัวนี้เราก็แทนค่าเลย จากตัวนี้นะ จะได้กลายเป็น s เท่ากับ square root ค่ะ square root sigma xi ของเราเป็นอะไรแล้วคะ ซิกมา xi ลบ x bar ของเราเป็นอะไรแล้วคะ เปลี่ยนหน้าตาแล้วนะซิกมา xi ลบ x bar กำลังสองของเรากลายเป็น 14 เรียบร้อยแล้วนะ ดังนั้นตรงนี้ใส่เป็น 14 ได้เลยค่ะ แล้วเราก็หารด้วย n n คือจำนวนข้อมูล 1 2 3 4 5 ดังนั้นข้อมูลมี 5 ตัวก็เป็นหารด้วย 5 แบบนี้ เพราะฉะนั้นค่ะ หนูก็หารเลขตามปกติ เอา 14 ค่ะ ไปหาร 5 square root ของเราก็อยู่ที่ 2.8 ทันไหมคะ ส่วนเบี่ยงเบนของเราอยู่ที่ 2.8 โอเคนะ หลังจากนั้นค่ะ เราอาจจะถอด square root 2.8 ก็ได้นะ อาจจะถอด square root 2.8 ก็ได้นะคะ มันก็จะอยู่ที่ 1.67 3 3 2 แต่ขอถอดทศนิยม 2 ตำแหน่งพอ ก็ตอบประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการถอด square root เนาะ หรือถ้าง่ายๆ หนูกดเครื่องคิดเลขก็ได้ เอาแบบนั้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าหนูอยากหารโดยใช้มือก็จะกลายเป็นลักษณะของการหารแบบยูคลิดนะ ใช้วิธีการแบบนั้น ต่อมา มาดูที่ความแปรปรวน เอาล่ะ ความแปรปรวนเมื่อกี้เพิ่งจะคุยกัน ความแปรปรวนก็คือเกิดจากอะไรคะ มาเกิดจากตัวนี้ ตัวที่อยู่ข้างในของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แค่เอา square root ออก ถูกปะ ดังนั้นตัวที่อยู่ข้างในของเรามันคืออะไรคะ มันคือตัวนี้ มันคือตัวนี้ ดังนั้นความแปรปรวนของเราคำตอบเอามาจากส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเอาไปยกกำลังสองก็ได้นะคะ คำว่ายกกำลังสองไม่ต้องค่ะ หนูก็แค่เอาตัวนี้ออกมา หนูไปเอาแค่ตัวนี้ออกมาได้เลยนะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะดูตามโครงสร้างของสูตร หนูดูตามโครงสร้างของสูตรนะ สูตรของเราตัวนี้ นี่ มันแค่เอา square root หาย ถูกปะเนี่ย แค่ square root ถ้าเป็นใส่ square root ปุ๊บหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลย ถูกไหมคะ มันแค่เอา square root หายออกไปนั่นเอง ดังนั้นคือคำตอบมันจะอยู่คือตัวที่อยู่ใน root ค่ะ คำตอบคือตัวที่อยู่ใน root ดังนั้นเราก็จะได้กลายเป็น s กำลังสอง ใช้ตัว s แทนก็ได้นะคะ แทนตัว sigma ก็ได้นะ ดังนั้นตัวที่อยู่ใน square root ก็คือ 2.8 ก็ใส่ 2.8 ค่ะ คำว่าเอาคำตอบของส่วนเบี่ยงเบนไปยกกำลังสอง หมายความว่าเอา 1.67 อะค่ะ ไปยกกำลังสองนั่นเองนะ 1.67 ไปยกกำลังสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นออกมามันจะอยู่ประมาณ 2.78 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราปัดมันจะเป็น 2.78 หนูก็ปัดทศนิยมตามปกติก็จะกลายเป็น 2.8 มันก็คือได้ตัวนี้แหละค่ะ มันอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นความแปรปรวนก็มีเท่านี้ พอไหวไหมคะ ถ้ายังไงในส่วนเบี่ยงเบนกับความแปรปรวนลองย้อนคลิปกลับไปกลับมาดูเพื่อความเข้าใจของเรานะคะ ว่าวิธีการหาค่ายังไงนะ มันยากตรงไหนรู้ไหม มันยากตรงแค่ถอด square root นั่นเองค่ะ ในบางข้ออาจจะให้ค้าง square root ทิ้งไว้โดยไม่ต้องถอดก็ได้นะ ก็หนูก็ปล่อย square root ทิ้งไว้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะ